สวัสดีครับผมป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับ เฮาเดินทางจากสิงห์บุรีออกมาแถวอำเภอบางระจันแล้วครับผม อันนี้เขาบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายนี่ครับ มางานครับ จากนี้ไปประมาณหกกิโลว่าซั่นครับ
เลี้ยวซ้ายที่สามแยกบางระจันเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสามศูนย์สาม
จี พีเอสเสื้อได้ส่ำใด อันนี้มาตาม จี พี เอส ครับผม เสื้อได้ส่ำใดพี่น้อง
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามสามศูนย์สามอีกสี่กิโลเมตร
เอกดีเข็ม เอกดีเข็มนำคือเก่าครับ ฉายาบ่เลยกะหลงครับผม พาแดนเซอร์ นั่งรถไกลครับ เมื่อคืนนี้ครับพู้นแหล้ว เกือบฮอดพนัสพู้นแหล้วครับผมไปจั่งใดแล้วครับรถผู้ใหญ่ วัน พากันขี่รถล้อเล่นว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเส้นพนัสว่าซั่น ผมเส้นมาเส้นบ้านบึงบัดนี้ ก็เลยได้แล่นท่ากัน มาขึ้นมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดเพิ่นขึ้นอยู่ พนัสผมขึ้นอยู่บ้านบึงครับ เอกดีเข้มไม่เลยกะหลง ไปอยู่ดอกรถมันเสียบน้ำมัน จี พี เอส ว่าอีก หกกิโล อำเภอท่าช้าง สะพานไปจั่งใดบัดนี้ โอ้ปรับพิธีหลายน่าจะข้ามไฟแดงไปครับ น่าจะข้ามไฟแดงไป อืมสมพอดีเอ้า วันนั้นอยู่กรุงเทพกัน ผ่าไฟแดงเด้อพี่น้อง ส่งเงินมาเสียค่าปรับซอยกันเด้อครับพี่น้อง มันว่าล่ะเนาะเบรกบ่อยู่ครับแล่นนำก้นกันมา แยก แยกทุติสารหรือแยก ดินแดงนี่ล่ะครับ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่รัฐพาผ่าไฟแดงโอ้ย จังหลาย เสียงอาจสิบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้องมันเว้าอยู่ไกล ภาษาฟังเอา คนพากย์ก็เป็นหวัดเด้เดี๋ยวนี้ เบิ่ง นางบวช เดิมบางนางบวช อ้อมแอ้มอ้อมแอ้มอยู่เด้อเดิมบางนางบวชนี่มันมันเขตสุพรรณน่ะเด้พี่น้องแม่นบ่ มันใกล้กันเนาะ สิงห์บุรีลพบุรีสุพรรณ อ่างทอง แต่ว่าถนนเพิ่นนี่สุดยอดครับเนียบเลยครับถนนนี่ ถนนพ่อใหญ่บรรหาร เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่นี่ละ ขวาบ่มื้อนี้ สี่เลนบ่มีเกาะกลางครับ สี่เลนบ่มีเกาะกลาง ตายแล้ว บ่ได้เลยคลิปนี้ นี่ยังเกิดขึ้นเนาะเมื่อกี้นี่ เตือนอีหยังนี่แจ้งเตือนหยังเมื่อกี้นี่ เอาต่อพี่น้องต่อ
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสองห้าสอง
ไปเลี้ยวซ้ายบ่ครับ ไปกับเอกดีเข้มนี่ละ บ่เลยก็ลงนี่ละ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสองห้าสอง
ใช่ละ ซ้ายหมดได้ละ ซ้ายมองไฟแดงหมดบ่ เลียนเลียบคลองไปพี่น้อง มันอยู่ฝั่งใดล่ะฝั่งผู้หรือฝั่งผีบัดนี้เขาถือคลองบ่เนาะ
แม่นอยู่ดอกป้ายทาง
บ่ ไปไปบ่
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามสองห้าสองอีกสองกิโลเมตร
วงสอนเพิ่น ครับไปอยู่ทางเดียวกันสวัสดีผมน้องสามครับตาเลี้ยวครับ มาซ่อนถนนเพิ่น สุดยอด สิงห์บุรีลิเกสิมาฟังหมอลำพี่ น้อง โอ้มื้อแลงนี่ ใน เอส ดี พี ของก้อยลำลิเกบ่ ห้องหมอลำลิเกบ่สาม อันใดล่ะคือเบรกเบรกจ่อๆคือเมื่อวานบ่เป็นท่าเด้อพี่น้อง เอกเข็มดีเอ้ยก็แม่นใส่ท้ายกันใครอยู่เบียนออกทัน เมื่อวานนี่ครับผมเบียนออก เพิ่นเจอหลุมครับเพิ่นเบรกเบรกอย่างแรงรถเล่นสิดากขี่กดขึ้นมา เบรกอยู่จึกเนาะ ผมก็ บ่ชัวร์ผมก็เบียนออกเลยแหละผมว่า สุยนิดหนึ่งครับ สุยเส้นยาแดงฟ้าแปด ทางขี้ห่ายแห้งเมื่อวานนี่ อีกเก้าร้อยเมตรครับ
อีก สี่ร้อย เมตรเลี้ยวขวา
เป็นถนน ถนนลาบเรียบกับคลองมากครับ สองฝั่ง น้ำท่าผสมสมบูรณ์ครับน้ำท่า
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
เอาเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใส่
ในเด็กตัวเท่านั้น
ขวานี่บ่มันสิเลี้ยวก็ได้บ้านคนตัวนี้ วัดหนองชะโดครับ วัดหนองชะโดชะโด ลงหนองแล้ว
นี่ทาง
รถสวนทางกันบ่ได้ครับผม
แคบโพด
แคบครับผม เบิ่งล้อเฮาดีๆแล้วสามล้อมันสิปีนนะสาม
จะได้เฮากะล้อมันถือบ่
เออมั่วเลยแหล้ว <laughs> เสืออยู่บ่ว่ามั่ว <laughs> โอ้บ่แล้วเนาะ
ซุ่มบ่บ่
อาศัยความชำนาญแล้วสามเลย ก็ซั่นสิเข้าช่องแคบมะละกาได้บ่
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
ผู้นั่งอยู่เทิงก็สิเสียวนำอยู่นั่นแหล้วแนมบ่เห็นถนนโอ้ยพากูโหยซะเนาะว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเห็นจะส่งนะ
<laughs> เพชรบ้านแพงโอ้ เอาซะละ พูดครับ
มันลำกันให้ทันหนักทันนี่
โอ้
ของดีมาถึงแล้วเจ้าค่ะ
นั่นโอ้บอกคือลิเก ของดีมาถึงแล้วเจ้าข้าเสียงหวานอีกต่างหาก
บอกผู้ใดฟังรู้
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้
บอกหมอลำฟังนี่แหละ โอ้รถด่วน
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ต้องสองต้องสองคันแล้วรถด่วน
จอดนอกเป็นจอดในบ่ได้
ครับผมคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมมาถึงแล้วครับผมสวัสดีครับ